คุณผู้ชมครับจากกรณีที่นักเรียนหญิงในโรงเรียนประจำแห่งหนึ่งของจังหวัดพัทลุงได้ถูกเพื่อนๆหลอกและฉุดกระชากไปให้เพื่อนนักเรียนชายรุ่นพี่ล่วงละเมิดทางเพศ บริเวณหลังห้องน้ำของโรงเรียนนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็เป็นข่าวโด่งดังและเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ลงพื้นที่โรงเรียนดังกล่าวพร้อมกับไปเยี่ยมเด็กนักเรียนหญิงที่เป็นเหยื่อนะครับหลังจากนั้นก็ได้มีการประชุมหารือกับคณะผู้บริหารของโรงเรียนนะครับโดยมีข้อสรุปว่านักเรียนทุกคนก็ต้องได้รับการศึกษาต่อไปจนจบการศึกษานะครับส่วนเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนั้นก็ว่ากันไปตามกฎหมายเนื่องจากเด็กๆทุกคนก็ยังมีอายุอยู่ในระดับเยาวชนอยู่นะครับ นายณรงค์ดูดิงที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนางดรุณวรรณ ชาญพิพัฒน์ชัย คณะที่ปรึกษาและโฆษกประจำตัวรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ลงพื้นที่แล้วก็แถลงข่าวกรณีเด็กนักเรียนหญิงวัย 14 ปี ถูกล่วงละเมิดทางเพศภายในห้องน้ำนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งของจังหวัดพัทลุงนะครับ โดยนายณรงค์ดูดิงที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและก็นางดรุณวรรณ ชาญพิพัฒน์ชัยคณะที่ปรึกษาและโฆษกประจำตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่าหลังจากที่เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นก็ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าว และได้ลงพื้นที่เยี่ยมนักเรียนที่ถูกล่วงละเมิด ก็พบว่าครอบครัวของเด็กมีฐานะยากจนซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการก็จะได้ให้ความช่วยเหลือเยียวยาแก่ครอบครัวดังกล่าวพร้อมด้วยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพัทลุงก็ได้ให้ความช่วยเหลือด้วยเช่นกัน และในส่วนของการช่วยเหลือในเรื่องของการเรียนการสอนเด็กผู้หญิงที่ถูกล่วงละเมิดนะครับทางโรงเรียนก็จะสอนในระบบ on hand นะฮะจนกว่าจะจบสิ้นการศึกษาในเทอมที่ 2 หากนักเรียนมีความประสงค์จะไปศึกษาต่อที่อื่นทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนก็จะได้ให้การช่วยเหลือในกรณีดังกล่าวต่อไป ทั้งนี้นางดรุณวรรณ ชาญพิพัฒนชัยคณะที่ปรึกษาและโฆษกประจำรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้กล่าวอีกว่าทางกระทรวงจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมแต่กับเด็กนักเรียนทั้ง 5 คนนั้นทุกคนจะต้องได้รับการศึกษาจนจบหลักสูตร ในส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของครูในโรงเรียนแต่เกิดจากช่องว่างในขณะที่ครูต้องไปดูแลในหอพักนักเรียนและเตรียมความพร้อมด้านต่างๆซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นทางโรงเรียนจะต้องเพิ่มจำนวนครูเวรครูประจำหอพักให้เพิ่มขึ้น ส่วนกรณีที่นักเรียนซึ่งเป็นเหยื่อออกมาเรียกร้องให้แก้ปัญหาการข่มเหงรังแกผู้ด้อยกว่านั้นทางโรงเรียนจะแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนต่อไป และในการลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุบริเวณห้องน้ำหลังดังกล่าว ก็ยอมรับว่าจุดดังกล่าวเป็นจุดอับซึ่งเป็นช่องว่างที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นครับ
แต่เป้าหมายสำคัญที่สุดก็คือว่า เด็กไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยเนื่องจากเขายังอยู่ในวัยเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเด็กก็ยังต้องได้เรียนหนังสือเพราะฉะนั้นเด็กผู้ชายเนี่ยที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยก็ ยังอยู่ในโรงเรียนนะคะแต่ว่าทางโรงเรียนก็ได้มีการมอบให้คุณครูดูแลเป็นพิเศษสาเหตุที่ยังอยู่ในโรงเรียนเนื่องจากว่าเด็กก็ยังจะต้องมีการไปสถานีตำรวจนะคะไปสถานพินิจเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราให้เด็กอยู่ในพื้นที่ของโรงเรียนเนี่ยก็เป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็ให้เด็กเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะส่วนเด็กหญิงอีก3คนนะคะซึ่งก็เป็นกลุ่มเพื่อนนะคะซึ่งก็ตามที่ปรากฏในข่าวก็เด็กหญิง3คนเนี่ยก็อยู่ในกระบวนการเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเด็กหญิงกลุ่มนี้อายุน้อยนะคะอายุ12อยู่ระหว่าง12ถึง ไม่เกิน15ปีเพราะมันก็ประมวลกฎหมายอาญาก็ว่ากันไปตามเกณฑ์ของอายุนะคะซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ก้าวล่วงกันถึงแม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีช่องโหว่อะไรบางประการนะคะด้วยสถานที่ที่เกิดเหตุเนี่ยตามที่ท่านสื่อมวลชนทราบก็คือว่ามันอาจจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ถูกใช้งานแล้วอยู่ระหว่างการปรับปรุงเพราะมันก็อาจจะเป็นช่องโหว่ที่จะทำให้เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกคนไม่ได้มีความสบายใจที่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้นะคะก็มีมาตรการที่จะทำให้มันมีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำนะคะ
โดยสรุปของปัญหานี้นะครับนักเรียนทุกคนก็ยังเป็นเยาวชนอยู่เพราะฉะนั้นในด้านคดีต่างๆนี้ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนทุกคนนะครับไม่ว่าจะผู้ถูกกระทำหรือผู้กระทำก็ต้องได้รับการศึกษาจนจบการศึกษานี่ก็คือสรุปของเรื่องดังกล่าวนะครับขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุงนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ